รองนายกภูมิธรรมค่ะลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมอบนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดย้ำว่าต้องเห็นเป็นรูปธรรมค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเดินหน้าเสริมบทบาทชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบ.ให้เป็นพลังประชาชนค่ะในการดูแลความปลอดภัยของชุมชนโดยประกาศให้วันที่ 16 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชรบ.ค่ะเพื่อยกย่องความเสียสละของอาสาสมัครทั่วประเทศกว่า 670,000 คนค่ะที่ทำหน้าที่ร่วมกับภาครัฐในการรักษาความสงบเรียบร้อยพร้อมกันนี้ค่ะได้ประกาศภารกิจเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใน 3 เดือนโดยมอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและชรบ.นะคะบูรณาการร่วมกับตำรวจและภาคีเครือข่ายทุกพื้นที่ทั่วประเทศภายใต้ 4 มาตรการสำคัญค่ะได้แก่การป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชนการป้องปรามเพื่อความควบคุมพื้นที่เสี่ยงการปราบปรามสืบจับผู้ค้าเครือข่ายและการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพอย่างจริงจังค่ะ เป้าหมายก็คือให้ประชาชนนะคะรู้สึกได้จริงถึงความเปลี่ยนแปลงเช่นหมู่บ้านปลอดภัยมากขึ้นปัญหายาเสพติดลดลงไม่ใช่แค่เพียงตัวเลขรายงานนะคะซึ่งหากทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจังก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้ค่ะ